สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมาแนะนำรถเก๋งสายประหยัดอีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง GLS รถปี สองพันสิบแปด นะครับมันจะมีการแบ่งในเรื่องของตัวรุ่นย่อยอยู่ประมาณนี้ครับอย่างแรกเลยนั่นคือ GLX กากบาทสองก็จะเป็นตัว GLS S สิงคโปร์และก็ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิด up step ขึ้นไปก็จะเป็นพวกแบบตัว แอล ที ดี หรือว่าตัวรุ่น Limited นี่คือการแบ่งรุ่นย่อยของตัว Mitsubishi Mirage และ Mitsubishi Attrage นะครับสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาครับบรอนซ์เดิมโรงงาน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้นะครับสำหรับอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่เราต้อง ขออวยเลยแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนั่นคือตัวรถอีโคคาร์ในค่ายของ Mitsubishi เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวรองท็อปหรือตัวท็อปให้ออปชั่นติดตัวรถมาค่อนข้างที่จะดีนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่หน้านะฮะแล้วก็ Daytime Running Light นะครับสำหรับตัวด้านล่างเนี่ยคิ้วกันชนล่างก็จะเป็นตัวโครเมียมและก็ตัวหลอดตัดหมอก daylight อีกคู่หนึ่งที่อยู่ตัวด้านล่างตรงนี้อันนี้ถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็กรอบกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมโลโก้เป็นแบบโครเมียมนะครับสันตัวฝากระโปรงอะไรพวกนี้เห็นแบบชัดเจนนะครับการออกแบบเนี่ยหรือว่าในยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีการล้ำสมัยทันสมัยกับในกลุ่มของ อ่าลูกค้าส่วนต่างๆวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าในช่วงของที่เราต้องการหารถใช้งานสักคันหนึ่งในราคาย่อมเยาง่ายๆเลยตรงนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ยมิราจเนี่ยเข้าเกณฑ์เลยฮะความประหยัด อันนี้ใกล้เคียงกับตัวนิสสันมาร์ชมากเป็นอีโคคาร์นะฮะ ตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับพวกนี้ก็มีการแตกแขนงออกมาจากพวกแบบไมเวกอยู่แล้วแหละแน่นอนนะครับเป็นตัวไมเวกสามและก็คันหน้าเดิมนะฮะตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับนงน็อตนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวายางซีโคนนะครับโช้คเนี่ยตัวเม็ดสียังอยู่เลยนะฮะไม่เคยมีการแกะนะครับโช้คเดิม เอ บี เอส นะครับทุกอย่างมีให้ครบทั้งหมดเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไดสตรงไดสตาร์ทอะไรพวกนี้ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับรถปี สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถ สี่ ปีเพราะนั้นตรงนี้ในเรื่องของตัวการใช้งานยังได้อยู่ในระยะยาวและก็สำหรับผู้ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สีด้านข้างสวยเสมอกันทั่วรอบคันนะครับสำหรับตัวล้อครับท็อปขึ้นมาแบบนี้ มีสองแบบด้วยกันนะฮะนั่นคือล้อกระทะแปะกับตัวเป็นแม็กอลอยถ้าเกิดเป็น S สิงคโปร์จะเป็นตัวล้อแม็กอลอยแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะฮะตรงนี้เราก็มีการเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่แล้วตัวระบบเบรกด้านหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับสิบห้า สี่รูแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างครับก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี แล้วก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะคิ้วกันศาสตร์มีแล้วเรียบร้อยเบ้ารองมือมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมแต่สำหรับในส่วนของฝั่งทางด้านคนขับจะมีเป็นตัวปุ่มกดโดยอัตโนมัติมาให้นะครับเพราะว่าคันนี้มันมีเป็นตัว Engine Start นะฮะ body เนี่ยเราดูกันด้านนอกเนี่ยโอ้โห คนตัวใหญ่นี่นั่งขับไม่ได้แน่นอนเลยเฮ้ยโดยสารไม่ดีเลยขับขี่ไม่ดีเลยไม่จริงเลยครับมันออกแบบมาให้กระทัดรัดและก็ใช้งานได้ง่ายจอดในที่แคบจอดในซอยขับถอยหลังขับออกจากซอยขับออกในตรอกอะไรพวกนี้สบายๆเลยวิสัยทัศน์ในการมองเห็นยิ่งดีเยี่ยมเข้าไปใหญ่นะครับสวยมากเลยนะฮะเส้นคมชัดเจนนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ย ฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนโจบตูดมาแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟเบรกจะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับสปอยเลอร์แบบสปอร์ตแล้วก็ไฟเบรกตรงที่สามแล้วก็สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยจะมีเป็นตัวปุ่มกดด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าตรงนี้คือตัวกุญแจเนี่ยมันเป็น Smart Keyless Immobilizer นะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องตัวส่วนแต่ง accessory ต่างๆพวกนี้เนี่ยคือมันมีรองรับหมดอยู่แล้วแหละนะครับอาทิอย่างเช่นคิ้วกันศาสตร์ตอนนี้มันมีแล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นตัวพวกแบบฟงฟิล์มรอบคันอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังไมค์กันอีกทีหนึ่งเรื่องจิ๊บจ้อยของเด็กๆนะครับคราวนี้เนี่ยเราจะดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันต่อ เราเปิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเรื่องแบบบ้านๆเลยนะฮะแผ่นกันขโมยมองนะครับแผ่นกันขโมยมองหรือที่ปิดสิ่งของมีค่านะครับพื้นที่สำหรับส่วนตัวตอนหลังเนี่ยถามว่าเหลือเยอะไหมพอในสมควรระดับหนึ่งถ้าเกิดเราส่งของหรือว่าเป็นตัวกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆหน่อยจะได้อยู่ประมาณสักถ้าเกิดสองกล่องใหญ่นะฮะตรงนี้ถือว่าได้เลยหรือไม่งั้นเนี่ยเป็นกล่องแฟ้มเอกสารเก็บเอกสารนะฮะหรือว่าเป็นตัวงานโน่นนั่นนี่อะไรพวกนี้สามารถใส่แล้วก็วางของได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็บอกตอนที่สองนี่สามารถพับเก็บได้แบบหกสิบต่อสี่สิบนะฮะตัวนงตัวน็อตนะครับสีด้านท้ายยางซิลิโคนนะครับหรือว่าตัวรอยเม็ดอาร์คด้านท้ายอะไรพวกนี้รถพวกนี้เนี่ยคือมันดูง่ายครับเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย body เนี่ยคือมันกระทัดรัด นะฮะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่าในช่วงยุคปัจจุบันตอนนี้เนี่ยน้ำมันมันแพง เบนซินนะแต่ต้องการความประหยัดไปในตัวด้วยสามสูบนี่ไม่ประหยัดมาว่าได้เลย นะครับนี่คือสำหรับตัวด้านนอกมิราจคันนี้เดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับส่วนสำหรับด้านในนะครับเรามาต่อเนื่องจากช่วง ด้านหน้าเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าออปชั่นมันมีให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแอร์แบ็กเนี่ยคู่หน้ามีแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับตัวเครื่องเล่นนะฮะเป็นจอ แบบ touch screen นะครับของมิตซูมอเตอร์ไทยแลนด์แท้เลยตรงนี้มีการติดตั้งออกมาจากศูนย์แล้ว และก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะอันนี้ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าสำหรับตัวรถอีโคคาร์เนี่ยที่อยู่ใน segment A เดียวกันเนี่ยจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือพวกแบบอย่าง Mazda ที่มีมาให้เครื่อง หนึ่งจุดสาม นะฮะที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกแบบอย่างตัวทงตัวท็อปอะไรพวกนี้แต่สำหรับมิตซูเนี่ยคือมันมีไล่มาตั้งแต่ตัวรองท็อปและก็มาจนถึงตัวท็อปนะครับแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะโล่งเลย วางสิ่งของเศษลงเศษเหรียญอุปกรณ์จิต จิปาถะอะไรพวกนี้ทั่วไปใส่ได้เต็มที่เลยแล้วก็ที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับสำหรับตัวเกียร์ครับจะเป็นออโต้นะฮะการเข้าในส่วนของตัวพวกแบบอย่างขั้นบันไดตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยออโต้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดขับและสำหรับคนที่ขับรถเป็นอยู่แล้วใช้งานได้ทุกในสถานการณ์นะครับตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าอย่างลูกสาวเราต้องการรถขับไปเรียนหรือว่าต้องการรถขับไปทำงานลูกชายเราอยากได้รถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งเราอยากจะช่วยเขาในเรื่องของตัวความประหยัดในตรงนี้ไปด้วยสำหรับตรงนี้เนี่ยถือว่าเพียงพอแน่นอนนะครับตัวพวงมาลัยครับจะมีการตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะฮะแล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือมัลติมีเดียทั้งหมดเลยกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ตัว Engine Start นะฮะสำหรับกระจกเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าครับแล้วก็ตัวมองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน central lock สำหรับตัวปี สิบแปด คันนี้ยังไม่มีมาให้มันจะเป็นตัวระบบแบบ automatic คือถ้าเกิดเราขับรถเกินความเร็วที่มันมีการตั้งค่ามามันจะล็อกโดยอัตโนมัติให้กับเราเลยนะครับแล้วก็ตัว traction control การล้อหมุนฟรีขนาดออกตัวตรงนี้ก็มีติดตั้งมาให้แล้วสำหรับตัวเบาะครับเป็นเบาะผ้าสีดำอันนี้แหละนะฮะส่วนสุดท้ายสำหรับตัวรถคันนี้ที่เราไม่พูดก็ไม่ได้นั่นคือความกว้างสบายสำหรับภายในห้องโดยสาร นะฮะอันสูงเกือบประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยและเป็นคนที่ใส่ละ body ตัวใหญ่มากนี่คือการโดยสารครับเราสามารถปรับในส่วนของตัวเบาะเนี่ยให้เข้ากับการใช้งานหรือว่าการขับขี่ของเราได้เต็มที่เลยคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปรับได้แล้วถามว่าข้างหลังเนี่ยหัวโค้งหัวเข่าอะไรมันมันมีการชนกับตัวเบาะไหมไม่มีอยู่แล้วครับแน่นอนนะฮะคุณพ่อคุณแม่แฟนลูกหรือว่าเพื่อนก็นั่งได้สบายออกต่างจังหวัดไปบางแสนไปชลบุรีไปพัทยาไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณอะไรพวกนี้ไปนครนายกสบายๆเลยหรือว่าคุณลูกค้าที่อยู่ในโซนต่างจังหวัดอยากจะมีรถใช้ไว้สักคันหนึ่งในที่เรทผ่อนย่อมเยาแต่เป็นตัวรถปีใหม่อันแนะนำมิราจคันนี้ รถปี สิบแปด เนี่ยระยะการใช้งานไปแล้วสำหรับคันนี้อยู่ที่ สามหมื่น โล นะฮะนี่คือทั้งหมดของตัวมิราจไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกรอบคันที่เราได้มีการรับชมไปแล้วเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสับตัวอีโคคาร์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับสามสูบ สาม เอ เก้าสอง คันนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าใช้นะครับสำหรับภายในเดือนเมษาเนี่ยเราถือว่าเป็นฤดูร้อนไปแล้วนะฮะหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ในฤดูร้อนนี้นั่นคือตัว Mitsubishi Mirage คันนี้ไม่ควรพลาดเลยสำหรับคนที่ชอบสายอีโคคาร์นะครับคราวนี้เนี่ยสำหรับตัวราคาปี สองพันสิบแปด คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะนั้นตรงนี้สำหรับคนที่อยู่ใน ระยะทางไกลหรือไม่อาจจะสะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านไม่เป็นไรครับเรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วรถอนุมัติแล้วเรามีบริการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่ให้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นตรงนี้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็ present ให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ